ข้อสามสิบสี่ <laughs> น้องๆร้องไห้กันใหญ่เลยเจอข้อนี้นะคะยากหรอ <laughs> ยากหรอ ไม่ยากนะสู้ๆนะคะเด็กๆนะ อ่ะข้อสามสิบสี่นะจ๊ะเป็นการแก้สมการที่อยู่ใน absolute นะคะ ง่ายอยู่นะ สมการใน absolute นะจ๊ะ อ่ะการแก้สมการที่อยู่ใน absolute เนาะง่ายเพราะว่าค่าใน absolute เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งลบและบวกถูกไหมดังนั้นนะคะเขาต้องการหาค่า x ที่สอดคล้องกับสมการนี้นะคะสมการ absolute นี้เนาะดังนั้นนะคะสมการ absolute น้องๆต้องแบ่งออกเป็นสองฝั่งเนาะเป็นฝั่งบวกกับฝั่งลบโอเคไหมลูกเพราะว่าใน absolute เนี่ยจะเป็นบวกหรือลบก็ได้จริงปะถูกไหม อ่าเพราะอย่างแรกฝั่งบวกก่อนก็คือให้ สอง เอ็กซ์ ลบสามเนี่ยเป็นบวกนะคะ สอง เอ็กซ์ ลบสามเป็นบวกเนาะมากกว่าเท่ากับห้าดังนั้นนะคะแก้แก้สมการปกติเลยนะคะ สอง เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับแปดถูกไหม ดังนั้น x ก็เลยมากกว่าเท่ากับสี่ นะคะคราวนี้ฝั่งลบบ้างฝั่งลบเราจะให้ สอง เอ็กซ์ ลบสามเนี่ยนะคะเป็นค่าลบเราก็ใส่ลบเข้าไปหน้าวงเล็บเลยนะคะมากกว่าเท่ากับห้าถูกไหมคูณลบกระจายเข้าไปลบ สอง เอ็กซ์ บวกสามนะคะมากกว่าเท่ากับห้า เนาะอ่าเพราะฉะนั้นลบ สอง เอ็กซ์ นะคะมากกว่าเท่ากับอะไรคะสองเนาะเพราะฉะนั้น x ก็คือน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าเอาลบสองย้ายไปหารฝั่งตรงข้ามนะคะถ้าน้องๆทำการลบเอ้ยถ้าน้องๆทำการหารหรือคูณนะคะอ่าสมการนะถ้าทำการหารหรือคูณด้วยเลขลบนะคะน้องๆต้องทำการ กลับ สัญลักษณ์อสมการด้วยนะคะจากมากกว่ากลายเป็นน้อยกว่านะคะเอาลบสองไปหารก็กลายเป็นลบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็น x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะจ๊ะก็คือ x มากกว่าเท่ากับสี่และ x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือตอบข้อขอกอไก่นั่นเอง โอเคเนาะ สามสิบห้ามีเลขอยู่หกจำนวนนะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเขาบอกว่านำเลขเหล่านี้นะคะมาเขียนเป็นเลขหลักร้อยที่มากกว่าห้าร้อยนะคะเลขหลักร้อยที่มากกว่าห้าร้อยนะได้กี่วิธีนะคะเขียนเป็นเลขหลักร้อยแปลว่าเลขที่เราต้องการประกอบขึ้นมาเนี่ยเป็นเลขสามหลักจริงปะเพราะฉะนั้นนะคะเขาต้องการหาว่าจะประกอบตัวเลขเนี่ยที่เป็นเลขมากกว่าห้าร้อยได้กี่วิธีเนาะโดยที่แต่ละตัวซ้ำกันได้อ่าเพราะฉะนั้นมีเลขหกเลขเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเวลาเราจะทำการหาจำนวนวิธีนะคะของการประกอบเลขขึ้นมาเนี่ยแน่นอนเราต้องเริ่มจากหลักที่ ยุ่งยากมากที่สุดก่อนถูกไหมเอออย่างหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเนี่ยนะคะเป็นเลขอะไรก็ได้แต่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขคือหลักร้อยหลักร้อยต้องมากกว่าเลขห้าถูกปะ อ่ามากกว่าเลขห้าถูกไหมจะหลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการมากกว่าห้าร้อยถ้าหลักร้อยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะกลายเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยซึ่งไม่ตรงตามเงื่อนไขถูกไหมดังนั้นถ้าเราต้องการเลขที่มากกว่าห้าร้อยนะคะหลักร้อยเนาะ อ่า หลักร้อยนะคะเราก็ต้องเป็นไม่เลขห้าก็เลขหกจริงป่ะถูกไหมเลขห้าได้นะ อ่าเลขห้าตามด้วยหลักสิบหลักหน่วยเลขอะไรก็ได้นะคะมากกว่าห้าร้อยหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่สามารถสร้างหลักร้อยได้มีแค่สองตัวเลขคือเลขห้ากับเลขหกอ่าสองตัวเลขนะ ต่อไปหลักสิบนะคะหลักสิบสร้างได้กี่ตัวเลขคะ หลักสิบใช้ได้ทุกตัวเลขเลยหกตัวเลยก็เป็นเลขหกก็มีจำนวนหกตัวถูกปะถูกไหมส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็ใช้ได้หกเลขเลยก็ใช้ได้หมดหกตัวดังนั้นการจะประกอบเลขได้เราก็ต้องเอาแต่ละหลักนะคะจำนวนเลขที่ใช้ในการประกอบแต่ละหลักมาคูณกันเนาะ ก็ได้เป็นสองคูณหกคูณหกนะคะคำตอบก็เป็นเจ็ดสิบสองวิธีนั่นเองนะคะง่ายมากนะคะข้อสามสิบห้าเนาะ ตอบข้อขอไข่ จะมีวิธีเลือกคณะกรรมการนะคะซึ่งประกอบด้วยนักเคมีสามคนนะคะนักชีววิทยาสองคนและนักคณิตศาสตร์หนึ่งคนได้กี่วิธีนะคะโดยเลือกจากนักเคมีห้าคนนักชีวะสี่และนักคณิตศาสตร์สามอ่าเขาต้องการวิธีในการเลือกนักเคมีนักวิชีววิทยาและนักคณิตศาสตร์ได้กี่วิธีถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือความน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะโดยเงื่อนไขเนี่ยนะคะที่เขาต้องการหาก็คือนี่ตามนี้เลยนะ นักเคมีชีวะนะคะแล้วก็นักคณิตศาสตร์ตามจำนวนนี้เลย ซึ่งเขาให้จำนวนนักเคมีชีวะและคณิตศาสตร์มาตามนี้ดังนั้นนะคะจำที่พี่เคยสอนไปในข้อก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า นะการที่เราจะหาจำนวนวิธีแต่ละอันก็คืออย่างแรกก่อนคิดของนักเคมีก่อนถูกไหม อ่าอ่ะนักเคมีนะคะนักเคมีเนาะ อ่าก็คือมีจำนวนกี่คนคะนักเคมีมีทั้งหมดห้าคนถูกปะที่โจทย์เขาให้มาแต่เราต้องการเลือกกี่คนห้าเลือกสามคนจริงปะมันก็เป็นห้าเลือกสามนะคะเราก็เขียนสูตรได้เป็นห้าแฟกนะคะหารด้วยนะคะ ห้าลบสามแฟกคูณกับสามแฟกนะคะอ่า นักเคมีก่อนนะนักเคมีนะคะมีห้าคนเราต้องการเลือกมาแค่สามคนเนาะจำนวนวิธีที่ใช้ในการเลือกนักเคมีนะคะก็เป็นห้าแฟกส่วนด้วยนะคะ ห้าลบสามแฟกเนาะคูณกับสามแฟกโอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นห้า fac นะคะส่วนด้วยสอง fac คูณสาม fac เนาะอ่าเพราะฉะนั้นห้าคูณสี่แล้วก็คูณสาม fac เนาะส่วนด้วยสอง fac คูณกับสาม fac นะคะสาม fac ตัดสาม fac ไปนะคะก็ได้เป็นห้าคูณสี่ส่วนด้วยสอง fac ก็ได้ออกมาเป็นสิบวิธีนั่นเอง โอเคนะ อ่าสิบวิธีนะสอง fac ก็คือสองคูณหนึ่งเนาะอ่าสองตัดสี่เหลือสอง ห้าคูณสองก็เลยเป็นสิบนะคะโอเคนะ อ่าต่อไปนักชีวะต่อ ชีวะนะคะ อ่ามีสี่คนเลือกสองคนนะคะก็ได้เป็นสี่ fac หารกับสี่ลบสอง fac เนาะลูกเนาะอ่าคูณกับสอง fac นะจ๊ะก็ได้เป็นสี่ fac เนาะส่วนด้วย อ่าสอง fac นะคะสี่ลบสองเหลือสองเนาะสอง fac คูณสอง fac นะคะอ่าก็จะได้เป็นสี่คูณสาม คูณสอง fac เนาะอ่าสอง fac ตัวหนึ่งก็ตัดไปนะคะก็จะได้ออกมาเป็นหกวิธีนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปวิชาอะไรต่อวิชาคณิตศาสตร์นะจ๊ะ วิชาคณิตนะคะตรงนี้ก็เป็นวิชาคณิตมีสามคนเลือกหนึ่งเนาะก็สามเลือกหนึ่งนะคะจำนวนวิธีก็เป็นสาม fac หารด้วยสามลบหนึ่ง fac นะคะส่วนด้วยหนึ่ง fac นะอ่าก็ได้เป็นสาม fac ส่วนสอง fac คูณหนึ่ง fac เนาะ ก็ได้เป็นสามวิธีนะคะโอเคนะเพราะฉะนั้นนะคะเราเอาจำนวนวิธีทั้งหมดมาทำอะไรกัน มาคูณกันถูกไหม ใช่ไหมเออนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีที่จะเลือกนักเคมีชีวคณิตนะคะจะได้เนาะเพราะฉะนั้นเนาะเราจะได้เป็นสิบคูณหกนะคะคูณสามนะคะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวิธีนั่นเอง โอเคเนาะ อ่านะคะประมาณนี้นะตอบขอไข่ โอเคไหม